สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี หกแปด นะครับ คลิปนี้ก็เช้าวันจันทร์นะครับเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบ วันจันทร์สดใสนะครับเนาะฝนไม่ตกนะครับเนาะฝนไม่ตก หรือว่าที่ใดฝนตกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็ชุดนี้จะวางแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับงวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนปี หกแปด นะครับ คลิปนี้บ่าวสารคามเองครับเนาะคัดได้แล้วครับเนาะจริงว่าจะลงให้กับเมื่อวานไม่ว่างครับเนาะลงฮานอยเสร็จไม่ว่างครับเนาะพาน้องนนท์ไปทำธุระไปนู่นนี่นั่นครับเนาะไม่ว่างลงวันนี้แทนนะครับ วันนี้ลงให้นะครับเราสำหรับคอรัฐบาลไทยนะครับเนาะถ้าใครยังไม่มีแนวทางก็มาชมของบ่าวสารคามดูครับเนาะว่ามีตัวถูกตาถูกใจไหมเผื่อมีตัวชอบจะได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้เผื่อมีโชคมีลาภร่วมกันเหมือนงวดที่แล้วนะครับเนาะ <coughs> วันนี้วันจันทร์ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะครับเนาะมีลาวต่อด้วยลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยมีฮานอยด้วยนะครับเนาะฮานอยมีทุกวันอยู่แล้ว มีเวลาต่อด้วยที่ฮานอยแล้วก็ไปที่ลาวพัฒนาสุดท้ายครับเนาะแต่ถ้าลาวพัฒนาไม่มีเวลาก็จะลงในช่องชุมชนให้นะครับเนาะช่องชุมชนให้ใครสนใจแนวทางก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะถ้าไม่กดไม่ชอบก็กดไม่กดติดตามก็ข้ามไปนะครับเนาะไม่เป็นไรแนะนำสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับเนาะนักเสี่ยงโชคนักลงทุนนะครับก็วันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมวันนี้คลิปสดเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับเนาะก็คลิปพาน้องนนท์มาเตะบอลนะครับเนาะเตะบอลที่สวนสุขภาพลัดหลวงนะครับเตะบอลเสร็จก็ก่อนกลับบ้านก็แวะให้อาหารปลาก่อนครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเหมือนเช่นเคยนนท์ชอบเตะบอลนะครับเนาะชอบเตะบอลชอบชกมวยนะครับเนาะที่จริงที่สวนสุขภาพลัดหลวงมีครบเลยนะครับเราออกกำลังกายมาเตะไม่ว่าบอลบาสเกตบอลวอลเลย์บอลมีหมดนะครับเนาะตะกร้อมีหมดเลยตะกร้อมีทุกอย่างครับเนาะทั้งลอดห่วงทั้งทั้งไม่ลอดห่วงมีหมดนะครับเนาะหรือสายลู่วิ่งก็มีลู่วิ่งมีออกเครื่องออกกำลังกายเยอะแยะเต็มไปหมดครับเนาะสมบูรณ์แบบเลยครับถ้าตรงนี้คนจะเยอะมากใกล้บ้านครับเนาะขับมอเตอร์ไซค์มาแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีครับเนาะก็ถือว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางพุทธในตัวเหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนทุกครั้งทุกคลิปจะได้ไม่เบื่อนะครับเนาะดูธรรมชาติสวยงามๆเข้ากันไปครับเนาะการให้อาหารปลาก็เป็นการทำบุญอีกชนิดหนึ่งครับเนาะก็เป็นการเซ่นปลาไปในตัวครับเนาะให้เขากินอาหารอิ่มท้องก็ต่ออายุให้เขายืนยาวไปก็เป็นการทำบุญอีกชนิดหนึ่งครับเนาะ ไม่มีอะไรมากมายครับเนาะนิดหน่อยๆก่อนอื่นดูผลก่อนครับเนาะผลงวดที่แล้วของบ่าวสารคามก่อน งวดที่แล้วใครตามก็สมหวังครับเนาะใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรครับเนาะไม่เป็นไร ใครตามก็เต็มเต็มเลยได้คืนทั้งต้นทั้งดอกเลย งวดที่แล้วรัฐบาลไทยออก ล่างหกหนึ่งครับเนาะสองตัวล่าง สามตัวก็ หกเก้าหกนะครับหกเก้าหกเลขหามนะครับเนาะหกมาทางบนและล่างนะครับหก งวดก่อนก็เหมือนกันครับเนาะล่างก็เจ็ดเจ็ดบนก็เก้าเจ็ดแปด รัฐบาลไทยจะออกแนวนี้ครับเนาะจะขายฮานอยไปทุกวันครับเนาะ ใครดักทางได้สบายครับเนาะงวดที่แล้วเราดักทางได้ครับเนาะก็โชคดีไปครับเนาะโชคดีไป งวดที่แล้วบอกซ้ำให้เด่นแปดรองหกนะครับจับคู่ให้แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสามนะครับ หกคู่ เน้นไปที่แปดศูนย์ แปดหนึ่ง หกหนึ่งก็เข้าหกหนึ่งเต็มเต็มครับเนาะเต็มเต็มเลยไม่ต้องกลับเลยครับเนาะ ถ้าออกบนครับเนาะหนักกว่านี้ครับเนาะ แต่ว่าออกล่างก็เหมือนเดิมเราได้เหมือนเดิมครับเนาะออกตัวเน้นเลยถ้าบนหนักกว่านี้อีกสองเท่านะครับเนาะสำหรับตัวบ่าวสารคามนะครับเนาะถ้าออกบนนะครับ พี่เขาไปออกล่างนะครับ ก็ กันไว้สองคู่คือหกเก้ากับแปดเก้าก็เข้าเต็มเต็มครับเนาะ ได้ล่างเราได้บนอีกครับเนาะ เต็มที่เลยเนาะสองสองอย่างเลย ใครตามก็ดีจะด้วยครับเนาะเป็นตัวกลับนะครับบนเป็นตัวกลับบนเขาออกหกเก้าหกนะครับเลขหาม แล้วก็ได้ตัวกลับไป อย่างที่บอกครับบ่าวสารคามซื้อของตัวเองซื้อบททุกตัวนะครับเนาะ บ่าวสารคามไม่ซื้อหวยคนอื่นนะครับเนาะ ซื้อตัวของตัวเองก็พอถูกก็ถูกไม่ถูกก็ว่ากันใหม่งวดหน้าครับเนาะ บ่าวสารคาม ทุนไม่เยอะงบไม่เยอะครับเนาะซื้อของตัวเองก็พอสมควรแล้วถ้าซื้อของคนอื่นนี่ก็ หนักครับเนาะหนักเกินทุนนะครับเนาะทุนตัวเองมีของตัวเองก็พอถูกก็ถูกครับเนาะโชคดีไปได้สองสอง สองเด้งบนล่างเลยก็ โชคดีไปนะครับก็ได้คืนทบต้นทบดอกเลยวันนี้ก็ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะไม่จะเป็นนอยลาวไทยนะครับเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิมนะครับเนาะ <coughs> ไม่มีใครบังคับท่านได้ครับเนาะถ้าชอบท่านก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านครับเนาะ เปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆเซียนอื่นก็ได้ครับเนาะไม่เป็นไร ถ้าเป็นไปทางเดียวกันหรือว่าสร้างความมั่นใจแล้วก็จัดครับเนาะ งวดนี้เนาะคัดได้แล้วเนาะคัดได้แล้วถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับเนาะวันนี้เต็มๆอีกแน่นอน คัดแล้วคัดอีกเนาะสองสามวันนะครับเนาะ ถ้าเวลาผิดพลาดเต็มๆครับเนาะติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นแน่นอนครับเนาะติดสองตัวนี้ไว้เลย บนล่างนะครับงวดที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกแปดบนล่างเด่นเจ็ดรองเก้านะครับ เด่นเจ็ดรองเก้า เน้นไปที่บนเหมือนเดิมครับเนาะ จับคู่ให้นะครับมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ด สาม เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม นะครับ หกคู่ หกคู่นี้ให้เน้นไปที่เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เก้าสามนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสาม ชอบที่สุดในหกคู่นี้ครับเนาะ วันนี้ถ้าไม่ได้ผิดพลาดครับเนาะเป็นไปตามคาด เต็มๆอีกแน่นอนครับเนาะค่อนข้างมั่นใจนะครับเนาะ คอยเป็นไปตามคาดครับเนาะคอยจับทางได้อีกต่อเนื่องนะครับ ตัวเน้น อีกเหมือนเดิมนะ เต็มๆนะครับเนาะคอยเป็นตัวเน้นอีกเหมือนเดิมเลย เจ็ดสอง เจ็ดสาม เก้าสามนะครับเป็นตัวเน้น ถ้าหกคู่นี้ไม่ทำงานนะครับเนาะถ้าไม่ทำงาน กันไว้เหมือนเดิมแล้วก็คือเจ็ดห้าก็เก้าห้านะครับ ถ้าถ้าหกคู่นั้นไม่ทำงานถ้าฉลับมาน่าจะเป็นเจ็ดห้า เก้าห้า สองคู่นี้นะครับเนาะสองคู่นี้เท่านั้นนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ผิดพลาดน่าจะมาไม่ถึงคู่กันนะครับเนาะ แต่บ่าวสามซื้อหมดนะครับซื้อของตัวเองบ่าวสามซื้อของคนอื่นนะครับเนาะอย่างที่พูดประจำ หนักน้อยตามที่ตัวเองชอบนะครับเนาะชอบก็คือตัวขีดเส้นใต้ให้นะครับเนาะเป็นตัวเน้นนะครับเป็นตัวเน้นเลยขีดเส้นใต้ให้ ประมาณนี้ครับเนาะ ครบถ้วนนะครับสำหรับทางของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกแปดช่วงนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับเนาะตรงกับวันเสาร์ งวดก่อนวันงวดที่ผ่านมาวันพุธนะครับเนาะ วันพุธพฤหัส เที่ยวนี้ตรงกับวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนครับเนาะนอนลุ้นอยู่บ้านเลยครับเนาะ ถ้าถูกก็ ฉลองกันได้เลยนะเนาะถ้าใครถูก งวดนี้ก็หนึ่งพฤศจิกายนใกล้เขาแล้วเนาะปีใหม่ครับเนาะใกล้เขาแล้ว ใครยังไม่ถูกหวยเรื่องเงินก็งวดนี้ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะงวดนี้ ใกล้สิ้นปีแล้วบางคนแต่กับปีที่แล้วยังไม่ถูกเลยลากยาวมาถึงปีนี้จะสิ้นปีครับเนาะยังไม่ถูกเลยบางคนยังปลดล็อกไม่ได้ยังคำหาไม่เจอเลยก็ขอให้ปลดล็อกให้ได้นะเพราะงวดนี้ซื้อจากใครก็แล้วแต่เนาะอาจารย์ไหนเซียนไหนก็แล้วแต่ขอให้ถูกเป็นพอนะครับเนาะ ขอให้ถูกเป็นพอ ปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะปลดล็อกให้ได้นักเสี่ยงโชคนะครับ ก็จะสิ้นปีแล้ว อ่ะประมาณนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ